สวัสดีครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการ
โศก
โศก
เป็นพืช
โศกแป้นพื้นครับผม
เว้ามันสิตกตัวใดเขามันตกตัวดีก็จังเอา มันตกตัวบ่ดีก็บ่เอาเด้อค่ะ
อ่าครับ ผมก็หากระเพิ่งเสียได้ยินนี่แหละครับโศกแป้นพื้นครับผม
ถ้าตกแผ่นแผ่นบ่ดีก็บ่ได้
ถ้าตกแผ่นบดีกับบ่เอา
เออเอาปูหอมหญ้าหอมถนอมคองไว้
ปูหอม ยาหอม
ที่ให้เท่าตายบายทงเที่ยวมาก ปากกินบอนคอนพีบุเหือด
อืม
ปูหอมหญ้าหอม ถนอมคองไว้ ที่ให้เท่าตายบายทงเที่ยวมาก ปากกินบอนคอนพีบุเหือด
อืม ปูหอมยาหอม ถนอมกองไว้วะ
ย่าเหือดย่าเหือด
ของ ฮอดใส่ตะกี้นี่
ย่าเหือดย่าเหือด
ฮะ
เหือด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 ตัวนี้เหือดตัวนี้ยายไหวเหือดตัวนี้
มันที่รอดกูรู้
บอบอบอ
เรื่อง
ตัวนี้เตี้ย
นี่นี่มองอยู่
โอ๊ย
มองอยู่
เอาทั้งมาใหม่ทั้งมาใหม่พัด
เหือดนี่
เหือดเหือด
นี่นี่
รถเรา
เหือด
คอน
มี
นี่
คอนพีบ่เหือดแม่นบ่
จักโตแล้วเจ้าจากไรอัน
อ่าเหือด
เออ
นั้นง่ายกว่า
ตัวนี้
คอนพีบ่เหือด
เออ
ปูหอมหญ้าหอมถนอมของไว้ที่ให้เท่าตาย
เออ
บายผู้ทงเที่ยวมาก ปากกินบอนคอนพีบ่เหือก
อืม
ปูหอมหญ้าหอม ถนอมของไว้ที่ให้เท่าตายบายทงเที่ยวมาก ปากกินบอน
เออ
ตกปากกินบอน
ตกปากกินบอล
ปากกินบอนแล้วก็คอนพีบ่เหือด เจ้าต้องใส่อีกแผ่นหนึง มันสิเป็นปูหอมหญ้าหอมคอนพีบ่เหือด มันถึงมันตกปากกินบอนนี่ปากกิน
ปลากินบอลแล้วแมันยังต่อไป
คอนพีบ่เหือด
แล้วก็แมันยัง
ผู้หอมยาหอม
ปูหอมหญ้าหอมไหม
เออสอง
เออ เออ
สองแผ่นดีกว่า
อืม
กระซองแผ่นพูแล้ว
อ่ะคัน
เจ้าบัดบ้าอันเดียวมีคือ
คันคันคันเอาแผ่นนั่นผ้าเครื่องก็ได้ตัวคันสะ
เออ เพราะว่ามันตก มันตก มันตกอย่างก็กินในความพีบุเฮือด
ของบ่ปากกินบอล
โอ้ยปากกินบอลเป็นเรื่องเป็นความอยู่ใน
ปากกินบอล
เอา
เฮือนนะนี่ฮะ
เออบ่ต้องเว้าบรรยายไปนั่นดอก
โอ้คัน คัน
เอาตัวนี้สะก่อน
บอกความหมายว่าให้ฟัง
บรร บรรบรรยายให้ผู้เบิ่งคลิปฟัง
เออ
เออ
ว่ามันหมายความว่าใด
เออที่ตก
ยังจักอันบอก
อ๋อ
ตกปากกินบอลนะมันจะเป็นเรื่องเป็นความ
ฟัง
อ๋อ
เออ ถ้าความพีบุเฮือดก็มันสิบ่อยู่ดีไม่แห้ง
นะ เฉพาะแล้วนี่ มันนี่เป็นเรื่องเป็นความอยู่ตอนนี้นะเห็นบ่หาใหม่พ่อพ่อ <laughs> ย้อนมันมันลงหมองนี่แหละ
มันยังบ่แล้วเนาะ มันยังบ่แล้ว
แม่น
มันยังบ่แล้วอย่าพาเป็นเรื่อง
เออ
มันยังบ่แล้ว
ของขึ้นหลายคนแล้วตอนนี้
เพราะฉะนั้นนะถ้า ถ้าผ้าให้ครบพอดีปั๊บนี่ก็สิโอเค
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ยนับไป
เอออัน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ต่อนูพัด
อันอันนี้นะหมอใจอันนี้นะ
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบ
หมอปัจจุบันอันนี้นะอ่ายี่เอส
ยี่สิบเจ็ด
เอาก็มามาไล่เลย
มาไล่เลย
เออมาเจมาจิ้มอยู่บ่ยากบ่เช้า
เออว่าง่ายคันถาว่าตกปูหอมยาหอมนี่ โอเค
ดีเออปูหอมย่าหอม
ดีมันก็ดีแหละเนาะ
อ่า
เดี๋ยวมันมันดีฮะปู
หอม
อ่า
หอมย่าหอมถนอมของไว้
อ่า
ดีเบิด
อ่าถนอมยังครับ ถนอม
ถนอมของไว้
ถนอมของ
ของขนมของมีหยังสิ่งของ
เออ มีอย่างกับ
อ๋อ
ถนอมไว้อยู่ในเฮือนนี่เงินทองของข่าว
เฮ้ยบ่ อันนี้กองไงอันนี้กองแตกว่า
ก็จองแล้วจองแล้วกัน
เพราะว่ามันมันตกไม่ดี
มันตกบ่ดิ
อ่า
มันเลยมีเรื่องเนี่ย
เพราะเอิญว่าโศกโศกแป้นพื้น
เออ
เพราะเรายังไม่เ
อ๋อ ปูหอมหญ้าหอมถนอมของไว้
ข่อยยังบ่ได้ไปโศก สองของไว้ที่ให้เท่าตาย
ขี้ขี้ให้เท่าตายคือหยัง
ก็คิดโทเท่าตายแล้วที่ให้เท่าตาย
บ่ดี
บ่ดี
ขี้ให้เท่าตาย แล้วไม่ยังอีก
บายทงเขี้ยวหมากก็ดีอยู่
บายถงเขี้ยวหมาก
ดีอยู่บายทงเขี้ยวหมากก็ได้
สว่าง
สว่างบ่เพราะว่านั่งเขี้ยวหมากเยอะ
โอ้
สว่างหมู่หลายบายทงเขี้ยวหมาก
ครับแล้วมาต่อมาบัดนี้ ปาก
ปากกินบอส
ปากกินบอโอ้คันเลยเนาะ
เออ เป็นเรื่องเป็นความ
โอ้
ปากอยากว่าแต่ฟัง
ปากกินบอลแล้วก็
เออคอนพีบ่เฮือ
ขอนผีบ่เหือด คือก็บ่ดีเนาะขอนผีเนาะ
เออก็บ่ดีแล้วเนาะปากกินบอ้ลก็บ่ดี
โอ
คอนพีบ่เฮือดก็บ่ดี
อืม โอ้
ปากกินบอลแล้วก็มันหยัง
คัน
คอนพีบ่เฮือดแล้วก็ปูหอมยาหอมไหมเหรอ
เออนี่มัน
อืมโอเคเด้อพระเชษเฮือนให้ซ่านสิสิปูแป้นเพิ่นเอาตามเพิ่นเว้านี่เด้อครับเด้อ
ถ้าบ่โศกบ่ได้ไดถ้าบ่โศกบ่ได้ได
บ่โศกบ่ได้ได้อยู่สิอยู่บ่
สิหวนได้บ่โอ้มันพอแล้วเอาเลยบ่ได้เลย
นับเอาข่อยข่อยเอาข่อยนะเออข่อยหานับเอาข่อยสมัยใหม่บ่นับเอาให้มัน
อยู่บ่ดีได้ครับผม อืมเขานับเอา
เลขงาม
ให้ตกเลขคู่บ่
เลขที่เลขเก้า
โอ้ให้ตกเลขเก้าโอ
อันนี้ก็ซอยใส่ซองอันก็เป็นซองเศร้าเก้าเนาะใจ
้ อ๋อโอเคครับผมตามนั้นเด้อการโศกแป้นพื้น <laughs> เพิ่น โอเคครับผม
กูยังบ่ได้โศกอยู่ว่ะกูยังบ่แล้วจะเข้าเด้อว่ะเป็นเพื่อนยังบ่แล้วว่ะ
สวัสดีครับ
ซานเฮา